Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับ มาสนุกกันต่อ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์นะครับ6โมง20 นาทีทางช่อง 3 แห่งนี้เราบอกเลยนะครับว่าก่อนจะแข่งขันเกมเราต้องอัปเดตกันนิดหนึ่ง เพื่อนรักของเราอย่างคุณเฟิร์นเนี่ยนะครับ อยากจะรู้เลยครับว่าเพื่อนๆเราเนี่ยไปเที่ยวบาร์โฮสของคุณเยอะไหม
อ๋อตายถ้าจะให้ผมพูดชื่อว่าใครไปบ้างผมก็ไม่ค่อยอยากพูดชื่อเขาหรอก
เออ
ไม่ดีอะเนาะแบบว่า
บางทีไปอย่างเงี้ยโอ้
ครับ
ร้านก็เปิดประมาณ4 ทุ่มอะไรเงี้ยเขารู้ไงคนที่เขาไปแบบเขาจะรู้ว่า4 ทุ่มเนี่ยมันยังไม่มีอะไรหรอกเขาจะมาตอนดึกๆเด็กในร้านเนี่ยมันกำลังเมาและมันกำลังงัวเงียแล้ว
คือเขารู้เวลาขนาด
เพราะว่าถ้าเด็กมันมีสติ
ครับ
เด็กมันกลัวเขาหักคอ
อันนี้มันมีบางคน
แต่ถ้าเด็กมันสลึมสลือปลือหน่อยมึนๆหน่อยเงี้ยเขาก็เลยสามารถคุกวงในได้
พฤติกรรมคนในวงการเวลาไปร้านคุณเป็นยังไงบ้าง
เขาจะไปนั่งโซฟา
อ๋อ
เขาจะไปนั่งโซฟาเขาจะไม่ยืนนะ
ครับ
เพราะว่าถ้ายืนเขาเด่นเกินไปเพราะเขาสูง
อ๋อโอเค
นั่งโซฟานั่งแบบว่านั่งเนียน
เคยไปบ้างไหมครับ
นั่งอยู่ในมุมมืดๆนะฮะ
ไม่ ยอมรับก็ได้ว่าไปบ้าง
ไม่ไปบ่อย
ไปอ่ะเพราะเพื่อนอ่ะชอบไป
อ๋อครับ
คืออย่างงี้ไปตอน4 ทุ่มอ่ะไม่เรียก
ไม่เรียก
บีบีไม่เข้าหน้ามันลอยไม่เอา แต่ตัวอะไรเนี่ยเลอะหมดไม่ได้ขาวอก
ครับ
พอเรียกสักประมาณ5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนอ่ะบีบีเข้าละเขาจะละมุน
หน้ามันจะเข้าที่
หน้า
พอตอน4 ทุ่มเนี่ยมันหน้ามันหยือ
หน้ามันลอย
ใช้คำว่าหน้าหยือเลยเหรอ ต้องทำยังไง
ชัดไปหมดตาคิ้วหูจมูกตา มันดูแบบ แต่พอแบบพอทุกอย่างมันกลมกลืนเสร็จแล้วก็เรียกอย่างเงี้ย
แล้วเกณฑ์ในการเรียกเด็กคุณเรียกยังไง
เพราะว่าขายเป็นดิ้ง แต่แขส่วนมากเวลาเรียกแขจะไม่เรียกเอง อีน้อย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 
เนยนมคือผู้จัดการของคุณ
ใช่
เวลาที่เพื่อนๆเขาพยายามจะยัดเยียดน้องบาร์โฮสมานั่งกับแข
ใช้คำว่ายัดเยียด
ยัดเยียดอ่ะเขาสเปคอะที่เขาเลือกให้ที่เขาไม่ชอบเลยเป็นยังไงอะครับ
วิแต่แขสเปะสปะอยู่นะบางทีมันเลือกไม่ได้ อย่างพี่หอมเนี่ยพอรู้เลยพอเลือกให้เขาได้ว่าเฮ้ยพี่หอมแนวนี้สไตล์นี้แนวนี้แขบางทีมาโอ้โหสูงมาเลยบางทีมาโอ้โหตัวสั้นมาเลยบางทีมาเดินมาตัวใหญ่มาเลยบางทีเดินมาซีกมาเลยคือเป๊ะ
แล้วแต่วาไรตี้
กล่องสุ่ม
แล้ว
เป็นอย่างนี้ป่ะคะเป็นงูจระเข้ยีราฟ
ใช่งูจระเข้ยีราฟสิงโตเป็นเดียว
อ้าวมาแข่งเกมกันต่อนะครับใบทะลุจอ อันเนี้ยหัวหน้าทีมเป็นคนตอบนะครับผมลูกทีมเนี่ยจะมาเล่นละครให้ดูหรือเล่นหนังให้ดูเป็นตัวละครในเรื่องราวตรงนั้นนะครับแล้วก็ห้ามพูดชื่อตัวละครห้ามพูดชื่อหนังอะไรก็แล้วแต่ที่มีฟาวจะมีเสียงออดแบบนี้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ใครตด
โอเค ทีมคุณไมค์เริ่มก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเข้าที่ครับเชิญ เตรียมตัวเริ่ม
ฉันจะไปรอเธอที่ทาง
คนนี้ชีวา
โคโบริจิตใจ
ชื่อเรื่อง ฉันจะไปรอเธอที่อะไร
เลขที่
รองเท้าเนี่ย
เลขที่ตรงข้าม
เราเรียกอะไรรองเท้า
คู่กรรม
ไป
เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
จันดารา
ช้าง
อยู่ไหน
จอมพนม
ไม่ใช่ อาหาร
อะไร
ต้มยำกุ้ง
จะเปรียงเปรียงเทพสามตาอุดมเพียงเปรียงเปรียงเทพสามตราเปรียงเพียงเทพสาม
จอมพมังเวท
เวลาที่เรา
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้าม
1 2 3
สี่สี่อะไรโฟคิง
ไม่
สี่
สี่อะไร
ที่เราเล่นกันเมื่อกี้เนี้ยเอา
สี่
ชงกับ Your Highness Your Highness Your Highness
ไม่ถูกไม่ถูกคืออะไรสี่ผิดสี่สี่กับสี่อะไรไม่ถูก
ข้ามข้าม
ข้ามข้ามข้าม
เฮ้ย
วิ่งวิ่งแข่ง
วิ่งวิ่งวิ่งช็อตช็อตช็อต
ปันปันเล่นแป๊บนึงนะ
อะไรชื่อเขาว่าชื่อเขาว่า
ช็อต เพื่อนพี่อ้ำอ่ะ
รถปอ
เราจะไม่รู้จักชื่อกันเลยเราจะไม่รู้จักชื่อเลย
อ่ะข้ามไปละ ไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวเกาหลีด้วยกัน
นี่อะไร
โอ้ย
สี่ต่อย
ตรงข้ามกับพระราชินี
สี่นักมวย
สี่คิงสี่คิง
สี่คิงสี่
โอเคสี่คิงให้สี่คิงให้
อันนี้ทำอะไร
โฟคิง
ไหว้
ไหว้เสร็จเราจะพูดว่า
พระอัตมารักโยมเดีย
สาธุ
สาธุไป
พาสเปนยาสวัสดีชิวา
หมดเวลา คนดีเลย
เหมือนเลยอ่ะ
ทำยังไงให้ไลออนคิงดูเป็นคิงคอง
แล้วแล้ว
โดนแล้ว
โดน
ได้ไป 6 นะครับผมคูณ2เท่ากับ12บวกกับ28นะครับได้ไป 40 คะแนน
อยากเอาไปเล่นเขาใหญ่ละสิ
เขาไม่ได้อยากเอาเราไปเล่นเขาอยากเอาเราไปโชว์ ในกรง
ทีมคุณวิวบ้างมาเห็นแล้วนะครับว่าเล่นยังไงนะครับเตรียมตัวให้ดี
เหมือนมากโอ้ปวดแก้ว
ทีมนี้เตรียมตัวให้ดีครับ พร้อม เริ่ม
ยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่
สไปเดอร์แมนค่ะ
สไปเดอร์แมน
สโนไวท์ค่ะ
สโนไวท์
ลันเดอร์แลนด์ค่ะ
ลันเดอร์แลนด์
ข้ามก่อน
ข้ามไป
น้ำแข็งน้ำแข็ง
Let it go
โฟซ่าโฟซ่าค่ะ
ไม่ใช่
มีโฟซ่าด้วยนี่แปลว่าทำงานหนักเอาต่อ
โฟเซน
โฟเซนโอเค ต่อ
ต้องประโยชน์
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียน
แต่งงานทุเรียนแต่งงาน
แต่งงานแย่งสวนทุเรียนกันแย่งสวนทุเรียน
ข้ามก่อนข้ามข้ามข้าม
กัน
ข้ามไปก่อนครับ
นี่เลย
อะไรอ่ะ
หนังผี
ปัจจุบัน
หนังผีน้ำ
ที่หยดค่ะที่หยด
ที่หยดครับผมไป
อะไรอ่ะ
พี่น้อง
แล้วอะไรแล้วอะไร
แฝด
ไม่
พี่น้องเกลียดกัน
ข้ามไปข้ามไป
ขึ้นมาจากน้ำ
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำแล้วก็พุ่งมาผมยาวๆถือกระทา
นาคี
ผมยาวๆอควาแมน
นี่
เล่นละครเล่นละครอันนี้อะไร
มีแหวนมีแหวนเรื่องนี้มีแหวนตามหา
ได้แหวนของ
อันนี้ฉันเอง
นี่ดู ตอบว่าอะไรตอบว่าอะไรวิวตอบว่าอะไร
Lord for the
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
Of the Ring Lord of the Ring
สายตาก็ไม่ดีด้วยโชว์ขนาดนี้ Lord วอลเดอมอร์ Lord of the Ring ได้ไปเอาเรื่องต่อไปเร็ว
Lord วอลเดอมอร์
แดคูล่าค่ะแดคูล่าแวมไพร์
แวมไพร์ Twilight โอ้โหเกือบไปแล้วครับเรียบร้อยจบเกม
อันนี้อะไรต่อยใต้ภพอ่ะต่อยใต้ภพ
เฮ้ยคุณได้6เขาได้7นะบอกเลย ตอนนี้ขึ้นมาเป็น32-40 แล้ว
ไม่ไอ้7ที่ได้อะโฟซ่ารวมในนั้นไหม โฟซ่ารวมใน7หรือเปล่า
ร้องเพลงได้ไหม ร้องเพลงได้ถ้าร้องเพลงได้ข้อสุดท้ายข้อละ5คะแนนเดี๋ยวเรากลับมาอีเมโลดี้
สำหรับเกมใบ้ทะลุจอนะคะจะบอกว่าพี่ๆคือดีมากอย่างที่บอกไปว่าไมค์รู้สึกภูมิใจในตัวลูกทีมมากๆตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมนี้ก็คือแรงไม่มีตกเลย energy คือล้นมากและที่สำคัญคือทำให้ไมค์ได้คะแนนไปเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับเกมต่อไปนะคะอยากให้ทุกคนจับตาดูพี่เฟิร์นให้ดีๆเลยนะคะเพราะว่าความร็อกของเขาเนี่ยจะออกมาจากแบบจิตวิญญาณเลยนะคะต้องรอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงรอได้เลยค่ะ
อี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 
ตอบดิ
อีอีขอฟ้าขอฟ้าโอ๊ย